สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่แบรนด์ Admission r ร a l t y ้ ep ที่25ครับเราจะเจอกันทุกวันศุกร์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์และไฮไลท์ของเราในวันนี้พีลาเต้จะพาไปอัปเดตข้อมูลคณะที่เปิดรับในรอบ Admission การาเจของจุฬามีคณะไหนบ้างรับกี่คนรอติดตามได้เลยครับจากนั้นจะพาไปดูวันว่างของสี่กัปตันแบรนด์ Admission r ร a l t y ้ที่นักรวมพลช่วงรอผลคะแนนแกลแพทมาทำเมนูสุดฮิตจากคอลัมน์ครูไอเดียกันอย่างสนุกสนาน ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำถามที่หลายคนสงสัยและเคลียร์กันไม่จบสัทีสำหรับการดึงคะแนนแกดแพททั้งสองรอบมาใช้ในการยื่นคะแนนแอดมิชชั่นกลางรอติดตามกันได้ในช่วงแนะกันให้ติดชัว่ววันจันทร์ที่12พฤษภาคมนี้แล้วนะครับก็จะเป็นวันประกาศผลรับตรงจุฬารูปแบบปกติปี57นะครับในวันนี้ก็จะมีว่าที่นิสิตใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นอีก 2,742คนนะครับสำหรับปีนี้พี่ลาเต้ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะฮะซึ่งยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะใครที่ผลาดจุฬาในรอบร,บรับตรงไปก็ยังไปลุ้นได้ต่อในรอบแอดมิชั่นกลางครับซึ่งในรอบแอด,ม,อ 2, ด,อแอดมิชั่นกลางของจุฬาปีนี้นะฮะคณะที่เปิดรับจะมีทั้งหมด16คณะรวม63รหัสวิชานะฮะ2,68ที่นั่งเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ งั้นเรามาฟังข่าวไลฟ์กันก่อนโดยในปีนี้ต้องบอกว่ายอดรับน้อยกว่าปีที่แล้วมากครับถึง434คนโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เพท,ที่นั่งในรอบแอดมิชชั่นกลางไปเยอะมากรอบรับตรงนี้รับเป็นหลักร้อยนะฮะส่วนรอบแอดมิชชั่นกลางเนี่ยรับเหลือแค่หลักสิบเท่านั้นแต่ข่าวดีก็คือยอดนี้ยังไม่นิ่งนะฮะอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีกภายหลังกันยืนยันสิทธิ์ clearing house แต่จะปรับเพิ่มเท่าไหร่ต้องรออ่านฉบับอย่างเป็นทางการอีกครั้งในระเบียบการแอดมิชชั่น5 7 เอาละครับแอดมิชันปีนี้ต้องบอกว่ายาวนานซะจริงๆนะครับอาทิตย์หน้าแล้วเด็กแอดมิชัน58ก็จะเปิดเทอมขึ้นม .6 กันแล้วขณะเดียวกันเด็กแอดมิชัน57ยังต้องรอรุ่นผลคะแนนกันอยู่เลยครับยังไม่ได้มีการเลือกคณะอะไรกันเลยนะฮะซึ่งก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับถือว่าเป็นรุ่นที่รอคอยกันอย่างยาวนานมากๆเช่นเดียวกับสีกัปตันแบรนด์แอดมิชันรูที่5นะฮะก็ถือว่าเป็น4คนที่เป็นเด็กแอดมิชันกลางเต็มตัวแล้วนะครับทั้ง4คนช่วงรอผลไม่ได้ปล่อยเวลาให้เป่าประโยชน์นนครรรัััมมีกกาาววผลเข้ ไปผลิตอาหารครูไอเดียแบบสุดยอดมากเลยครับทั้ง4คนจะทําอะไรออกมาแล้วจะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับหลายคนอาจจะเห็นภาพ4คนนี้เรียนหนังสือร้องเพลงโดดเรียนแต่วันนี้เราจะได้เห็นเขาในภาพลักษณ์ของพ่อครัวแม่ครัวกันบ้างจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ รับตรงธันาเนี่ยเหมือนจะฟุ้งซ่านกันก็เลยชวนกันมาทํากิจกรรมยามว่างคือก็วันนี้จะมาทาของหวานครับอาหารว่างก็จะมีสอย่างครับสําหรับสี่กับตันเลยครับเรามาติดตามกันว่าพวกเราจะทําอะไรครับแล้วก็แต่ละคนจะได้อะไรบ้างครับค่ะเมนูที่เราเลือกม,มาทําก็คือพุดดิ้งโฮมเมดค่ะอุปกรณ์จะนี่แรกเป็นน้าําตาลทรายอันที่2เป็นน้าผึ้งอันที่3เป็นนมสด อันที่ห้าเป็นไข่ไก่เลือกเมนูนี้ก็<ม>เพราะว่าเราคิดว่าหาอุปกรณ์ง่ายค่ะมีที่บ้านเลยอย่างไข่ไก่นมน้ำตาลก็หาได้ก็ทำง่ายด้วยค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเราก็ตอกไข่จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายคส,ยสองช้อนโต๊ะแล้วเราก็ใส่นมสดแล้วก็ตกีให้เข้ากัน เราตีน้ำตาลนงเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ไอซครีมวานิลาลงไปประมาสองสามช้อนลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันหลังจากที่เราตีให้เข้ากันเสร็จหมดแล้วนะคะแล้วก็จะนาตักพุดดิ้งของเราเนี่ยใส่ถ้วยเพื่อนําไปเข้าไมโครเวฟเราก็ต้องเลือกถ้วยที่เข้าไมโครเวฟได้ประมาณสามนาทีนะคะแล้วก็เอาไฟอ่อนประมาณ500วัตต์ค่ะก่อนหน้านี้โบเ,เคยทําสมมติเวลาครัวจะทํา ว้าเป็นกับพ้ามากกว่าค่ะทำข้าวต้มต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเบเกอรี่น่าจะเป็นทางแรกแต่ว่าถ้าเกิดขนมก็คือทางขนมไทยเป็นพนวกบัวลอยค่ะหลังจากที่เราเข้าไมโะครเมฟแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มรสชาติพุดดิ้งด้วยการใส่น้ำผึ้งแล้วถ้าเกิดใครไม่มีน้ำผึ้งก็เอาน้ำตาล ผสมกับน้ำแล้วก็เข้าไปโครฟค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะได้พุดดิ้งโฮมเมดทำง่ายๆที่บ้านจากที่คิดไว้กับที่ทำนี่คิดว่ามันสวยกว่านี้อะแต่พอทำออกมาแล้วอาจจะเพราะถ้วยด้วยอะไรอะค่ะแล้วก็อาจจะใช้เวลาไม่ได้นานเท่าตามที่เขากำหนด,ดจริงๆปกติเราต้องแช่ไว้ประมาณชั่วโมงนึงใช่ไหมคะแต่อันนี้เราแช่ตู้เย็นแค่ประมาณ 10- 20นาทีค่ะก็เลยเออกมาแบบไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ ดิจิตแบรครับขั้ตนตอนแรกเลยครับนำเจอรี่นะครับใส่ลงไปในฐานแข็งแต่ลืมว่ามือต้องล้างก่อนนะครับไม่งั้นนี่ท้องเสียแน่นอนผมก็จำไม่ได้วาล้างแล้วปล่าขั้นตอนที่สองครับเราก็นำสปายใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปเต็มแล้วนะครับเราก็เอาแอาไปแช่ในตู้เย็นเพราะว่ามันดูง่ายๆดีมันเป็นเครื่องดื่มแบบง่ายๆครับกินตอนไหนก็ได้มว่างก็กินอะไรเงี้ยครับเราได้แล้วครับหลังจากที่เรามาหลายนาทีอยู่อย่างเงี้ยัขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาห,าหั่นมะนาวเพื่อใช้ตกแต่งให้มันดูสวยงาม เออผมไม่เคยทํามันก็รู้สึกแบบประมาะประมาะอ,ะอย่างเงี้ยแบบทำอะไรมันก็ดูไม่คล่องแคล่วอ,อย่างเงี้ยเรื่องหันห่นหั่นมะานาวอะไรเง,งี้ยก็ไม่ค่อยคล่องแต่ว่าทาได้ครับแ,แล้วก็นําไปตกแต่งครับก็ต้องรีบทํานิดนึงนะครับเดี๋ยว,วยน,น้ำแข็งอะลาเราดูขนาดภาชนะแล้วก็ขนาดน้ําแข็งนะครับที่เราทําไม่งั้นจะยวเข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะอดกินต่อไปใส่น้ําสไปน์นะครับ ถ้าใครอยากได้รสเปรี้ยวครับเราก็ใส่เพิ่มครับแต่ต้องชิมก่อนนะครับใมไม่ยังไม่ได้ชิมใส่เลยครัต่อไปเรามาตกแต่งด้วยมะนาวฝานครับแล้วก็ทำรอยไว้นิดนึงเพื่อเราจะมาติดอย่างนี้ครับอ่าเสร็จแล้วเคยทำแต่แบบไข่เจียวแต่ปลากระป๋องนะครับง่ายๆรับผลงานที่ออกมาผมว่าก็โอเคนะสำหรับของหวานที่ผมเคยทำครั้งแรก เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากมากแล้วก็ส่วนใหญ่ทําออกมาแล้วจะแบบรสชาติจะมาตรฐานนะครับก็ถือว่าดีครับเค้กแก้วหอมกลุ่นค่ะวิธีทำก็ง่ายมากแล้วก็ส่วนผสมก็หาวิ่ยากด้วยนะคะก็มีผงโกโก,โก้ค่ะแล้วก็แป้งเค้กน้ำตาลทรายเบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็ไข่ไก่แล้วก็น้าแล้วก็ มันคือ,อแล้กออกกวก็เครื่องปรนค่ะตอนที่เข้าไปดูแล้วแบบเออมันน่าจะง่ายสำหรับคนที่แบบเริ่มทำอาหารแบบไอ้ค่ะก็ะะะเลยลองเริ่มดูเพราะเราก็อย่างนึงเป็นคนชอบเค้กด้วยอะค่ะที่ทำก็ง่ายๆแค่ใส่ไปเดี๋ยวก็เรเอาแรกนะคะใส่อ,อันนี้คือใส่แป้งเค้กสามช้อนโต๊ะ นี่ก็แค่ีเดียวนะโกโก้2ชอนโตะชอบกินโกโกใส่เยอะสเลยปะตามด้วยน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะใส่กระปุลนะคะง่ายไหมก็ง่ายนะก็แค่ใส่ใส่ใส่แต่ว่ามันแค่ต้องแบบใจเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่เยัาเป็นคนใจร้อนอยู่ก็อาจจะทำให้ผลงานออกมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะใช่ ดราม่ามาแล้วไม่เคยทำมาก่อนแต่ยังไงตอนทำปัญหาไม่ค่อยมีค่ะปัญหามีแค่ตอนตออไข่เพราะว่าไม่ชํนานาญ <laughs> เพราะว่าเวลาไปกินสุก,กี้อย่างเราก็ต้องตออไข่ใช่ไหมเออซึ่งแบบเวลาเราไปกินอ่ะมิชชั่นมันจะเฟลตลอดเพราะว่าแบบไข่กระเบื้องไข่กระจายส่วนใหญ,ญ่จะแบบไม่ค่อยเวลลอร์เท่าไหร่แล้วก็ใส่นมสดสองชอ้อน ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำมันพืชสองช้อนโตคะ่ะแล้วก็ใส่กินวานิลานะคะแค่นิดเดียวพอเรียบร้อยแล้วก็คนค่ะหลังจากที่เราคนจนนี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเอา,เอาใส่ถ้วยอันนี้เลยนะคะ จะเทใส่ถ้วยเรแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเข้าไมโะครเวฟค่ะสักสองสามนาทีแล้วก็เดี๋ยวจะได้เค้กแก้วแล้วค่ะปกติเนี่ยเวลาจะเรียนเนี่ยถ้าจะมีคลาสทาอาหารเนี่ยถึงจะทํากับเพื่อนๆและซึ่งในบทบาทตอนที่เราอยู่ในคลาสแล้วน่ะเราจะไม่ใช่คนผัดจะไม่ใช่คนปรุงจะเป็นคนเตรียมอาหารกับเก็บจานไปล้างเท่านั้นมันานาจะได้จับตะลิวกับเขาทีแล้วก็เวลาอยู่บ้านอย่างเงี้ยแค่เปิดแก๊สพองก็จะว่าแล้วว่าแบบเปิดแก๊สไม่ไเรื่องเลยอะไรอเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อย ชินกับการทําอาหารเท่าไหร่ค่าหลังจากเวฟเสร็จเรียบร้อยลแล้วนะคะหน้าตาออกมาก็เป็นอย่างนี้อหอมมากค่ะอยากกินแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถตกแต่งหน้าตาของเค้กน,นะคะได้ไม่ว่าจะเป็นน้าตาไอซิ่งหรือว่าเป็นช็อกโกแล่ชิพที่เพื่อนๆมีที่บ้านก็ได้ค่ะก็จะได้เป็นเค้กแก้หอมกรุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะพอใจมากเลยนะแบบผลงานที่ออกมาคือแบบเฮ้ยมันกินได้วะ่ะเออดีไว้เออรู้สึกแบบเอออย่างไรก็แบบกินได้แล้วก็ อร่อยด้ยวยนะคือรสชาติใช้ได้แต่แค่แบบมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่วันนี้ไว้เลือกทำเมนูนนช็อตเค,ค้กไวเวอร์ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็เป็นแคคกเกอร์แล้วก็โอรีโออัตเตอร์เค้กแล้วก็วิปครีมแล้วก็อาจจะเป็นเนยจริงๆเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่ก็เลยเลือกเมนูนี้นนคิดว่าน่านจะอร่อยค่ะขั้นตอนแรกเลยะคะ่ะเราจะทำฐานก่อนโดยการบดแคคเกอร์ วิธีการบดก็ง่ายๆเลยนะคะเราจะาใส่ถุงแล้วก็จะใส่เนยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะคะไม่ต้องเยอะนะคะนิดหน่อยแล้วก็ที่บดเมื่อกี้นะคะใส่เป็นฐานขั้นต่อไปนะคะเราก็จะบีบบีบครีมบนแคคกอร์ ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะพ่านเป็นเตานะคะหลังจากใส่ัตเตอร์เค้กแล้วนะคะเราจะจริงๆแล้วมันต้องบีบวิปปิ้งครีมทับลงไปอีกทีน,นึงแต่เราจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่รอบๆก่อนเป็นแผ่นบางๆคนะ,คะหรือสไลด์สไลด์สตรอเบอรี่เอานะคะปัญหาที่ทำอะคะคือเราไม่เคยหัน่นหั่นสตรอเบอรี่แบบสไลด์สไลด์แบบหั่นบางบา <c oughs> ๆที่เวลาเขาตกแต่ง หน้าขนมคือไม่เคยหันก็เลยหันแบบไม่สวยค่ะก็พอเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะบีบวิปปิ้งครีมรอบๆอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราบีบวิปครีมอัดด้านบนขนมปังแล้วนะคะเราก็จะหั่นราเวลี่เป็นลูกเต๋าแล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็อัดวิปปิ้งครีมอีกชั้นหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ที่หั่นกางบาน,นะคะ ส่วนใหญ่จะทําเป็นของเขามากกว่าไม่ไม่เคยทําของหวานเลยค่ะหลายเมนูนะคะต้ยมยำแกงส้ยมยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมนูไง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถทําเองที่บ้านได้ไม่ต้องเข้าตูเ้เย็นแล้วก็ไม่ต้องเข้าไมโครเวฟแต่เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะกินเย็นๆนะคะก็สามารถแช่ตู้เย็นได้ค่ะผลงานวันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะอร่อยอร่อยด้วยค่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สอบเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่มี อะไรทำนะคะก็อย่าลืมนะคะก็ไปหากิจกรรมอย่างที่พวกเราทำกันได้นะคะในคอลัมน์ครูไอเดียของพี่นานะคะ่ะในเว็บเด็ดดี c o คอค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4คนแล้วก็อาหารเมนูสุดอลังทั้ง4ี่เมนูนะคะ่ะราไปก่อน,นะคะ่ะสวัสดีค่ะอร่อยจริงครับไม่เชื่อลองไปกินดูครับ <c oughs> มีน้ำแข็งปล่าก็ใส่น้ำแข็งจริงๆต้องใส่น้ำแข็งาใส่น้ำแข็งแ็งละลายหมแล้วจืดเนาะนี่เราใครน้ ห,ออหนนรือได้นร้องะช็อกโกแลตชอกโกแลตช็อกโกแลตอ่ะเจลลแต่วันนี้คืออะไรลุกแรงหน้าตาอ,อย่างนี้รสชาติจะขนาดไหน โอ้โหเห็นหน้าตาเมนูต่งตางๆหลังทําเสร็จแล้วอยากรู้จริงๆครับว่าคนชิมเนี่ยท้องเสียไหมครับเนี่ยพี่ลาเต้แซลเล่นนะครับว่าแล้วก็ไปต่อเนื่องกันเลยกับคำถามที่หลายคนสงสัยและเคลียร์กันไม่จบสักทีครับสำหรับการดึงคะแนนแกดแพททั้ง2รอบมาใช้ในการยืนนน่นคะแนนแอดมิชั่นกลางใช้แกดร,รอบแรกแต่เป็นแพท1นรอบ2ได้ไหมครตอบเหล่านี้ไปหาได้เลยจากที่แป้งในช่วงแนะกันให้ติดชั่ว สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกันในช่วงแนะกันให้ติดชั่วช่วงนี้ก็เป็นช่วงว่างของน้องๆเด็ดแอด57นะคะ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็เรียนจบแล้วสอบทุกอย่างก็เสร็จสิ้นหมดแล้วเกรดเฉลี่ยก็รู้กันแล้วตอนนี้ใครที่ติดลับตรงไปแล้วก็รอยืนยันิสิิ์ clearing house และเปิดเทอมอย่างเดียวเลยค่ะส่วนใครที่รอแอดมิชชั่นเนี่ยพี่แปลงมั่นใจว่าน้องๆก็คงได้ลองคำนวณคะแนน,นตัวเองผ่านโปรแกรมคำนวณคะแนขน,นของเว็บไซต์เด็กดีกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองคำนวณก็เข้าไปเลยที่ www. เด็กด .com/Admission/Calculator ค่ะซึ่งตอนนี้น้องๆสามารถคำนวณได้จากคะแนนแกดแพดรอบแรกหรือว่ารอบ1นึทันั่นเองค่ะแต่เอ๊ มีน้องๆสงสัยมาเยอะค่ะว่าเรามีสิสอบแกะแผลสองรอบเนี่ยแล้วคะแนนที่ทางสอท,อทอจ,จะใช้ไปคำนวณให้เราในรอบแอดวิชั่นกลางคือรอบไหนมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกอย่างไรบ้างเรามาเคลียร์ไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะก่อนอื่นพี่แป้งขอเน้นทวนองค์ประกอบในรอบแอดวิชั่นกลางกันก่อนองค์ประกอบคะแนนในรอบแอดวิชั่นกลางเนี่ยจะประกอบไปด้วย GPA พ็กซ์ โอเน็ตแล้วก็แกดแพดอีก50%ค่ะซึ่งในส่วนของ GPAC และ ONET เป็นคะแนนที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่า ONET เนี่ยเราสอบได้รอบเดียวส่วน GPAC ก็เป็นเกรดที่ได้จากโรงเรียนในระดับชั้นมปลายหรือว่าเทียบเท่าค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาก็จะอยู่ที่คะแนนแกดแพดเนื่องจากว่าจะสามารถสอบได้หลายรอบ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือการดึงคะแนนไปว่าจะใช้คะแนนของรอบไหนยังไงสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะกรณีที่ 1. สอบ2รอบทางรอบ1นึทและ2องทัาทางสอทอจะดึงคะแนนรอบไหนทางสอทอเนี่ยจะดึงคะแนนรอบที่ดีที่สุดของน้องๆค่ะในแต่ละรอบออกมาเช่นเราอ่ะจะสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์โดยที่จะต้องใช้คะแนน AT, แกดแผ2และแ3ค่ะ ในรอบ1นึทับเนี่ยเราได้คะแนนแกด240คะแนนแพทสองแปดคะแนนแพทสามหสคะแนนส่วนในรอบ2องทับห้เนี่ยคะแนนเราได้เป็นแกดสองคะแนนแพทสองเคะแนนและแพทสามหคะแนนเป็นแบบนี้แล้วคะแนนที่ทางสอทจะดึงมาก็คือแกดในรอบ1นึทับห้ที่ได้240ร้อยคะแนน แผทสอในรอบ1นึทับ 5, 7, ที่ได้98คะแนนและแผทสาในรอบ2องทับ 5, 7, ที่ได้125คะแนนค่ะเมื่อมาคำนวณแล้วจะเป็นคะแนนสูงสุดและดีที่สุดในการสอบทั้ง2รอบของน้องๆค่ะกรณีที่2ข้อสอบแกดมี2พาร์ทเป็นพา์าเชื่อมโยงและภาษาอังกฤษสามารถดึงคะแนนแยกกันได้หรือไม่ในข้อสอบแกะอังกฤษนั้น จะแบ่งออกเป็น2พาร์ทคือพาร์ทเชื่อมโยงและพาร์ทภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็นพาร์ทละ150คะแนนในใบที่แสดงคะแนนเนี่ยจะแยกออกเป็นทั้ง2องพาร์ทนะคะให้พาร์ทละ150คะแนนแต่เราไม่สามารถที่จะเลือกคะแนนที่ดีที่สุดของแต่ละพาร์ทในแต่ละรอบได้ค่ะอาทิเช่นให้แกะ รอบ1นึ่งทห้เนี่ยเราได้เชื่อมโยง150คะแนนเต็มแต่ภาษาอังกฤษได้52คะแนนรวมกันที่202คะแนนและในรอบ2องทัห้าเนี่ยได้คะแนนเชื่อมโยงเนี่ยร้อยสามคะแนนภาษาอังกฤษ96คะแนนรวมแล้วที่234คะแนนเราจะไม่สามารถนําแกะเชื่อมโยงในรอบแรกเนี่ยรอบ1นึ่งทห้าที่เป็น 150เต็มมารวมกับแกตอังกฤษของรอบที่2ที่ได้เป็น96คะแนนให้กลายเป็น246คะแนนได้ค่ะโดยในกรณีนี้เนี่ยทางระบบจะเลือกคะแนนรอบที่2ให้นะคะคือ234คะแนนเพราะว่ามากกว่ารอบแรกที่ได้แค่202คะแนนค่ะกรณีที่3ถ้าเป็นเด็กซิลปีที่แล้วมีคะแนนทั้งหมด4รอบทางระบบจะดึงรอบไหนให้หลักการเดียวกับกรณีที่1เลยค่ะ ทางระบบสอทอจะเลือกคะแนนแต่ละวิชาในรอบที่ดีที่สุดให้โดยนําคะแนนของน้องๆทุกรอบที่มีเนี่ยมาเรียงกันคะแนนของน้องๆเนี่ยอาจจะดึงออกมาได้เป็นแกดจากรอบ2องทับห้าหกแพทหจากรอบ1นึทับห้าหกแพทสจากรอบ2องทับห้าเจ็ดและแพทสาจากรอบ1นึทับห้าเจ็ดก็ได้ค่ะแต่เราเนี่ยไม่สามารถแยกแกดเชื่อมโยงกับแกดอังกฤษได้ค่ะ และะ้วค่ะน้องๆคงเคลียร์กันไปแล้วนะคะว่าเวลาที่ทางสอทอดึงคะแนนเราไปเนี่ยจะดึงคะแนนไปแบบไหนเพราะฉะนั้นน้องๆสบายใจได้เลยค่ะว่าคะแนนในรอบแอนมิชชั่นกลางของน้องๆเป็นคะแนนที่สูงที่สุดที่ทําได้ค่ะโดยอยู่ภายใต้เงื่อนไข,ขของอายุคะแนนแกลบแพดก็คือ2ปีในระบบสอทสอเนี่ยเขาจะมีคะแนนของเราอยู่แต่เป็นช่วงเวลา2ปีเท่านั้นถ้าเกิดว่าเกิน2ปีแล้วเนี่ยเขาจะอ,าออกไปจากระบบค่ะ ทางสอทอท,อที่ดูแลในเรื่องของแอดมิชชั่นกลางก็จะมาดึงคะแนนจากระบบสอทอสอไปโดยหยิบเอาคะแนนที่มากที่สุดในแต่ละวิชาไปใช้คำนวณค่ะนอกจากจะดึงคะแนนแล้วเนี่ยก็ยังมีคำถามอื่นๆที่น้องๆสงสัยกันนะคะพี่แป้งเลยขอรวบรวมมาไว้ในที่นี่เลยกับในช่วง FAQ ตอบข้อสงสัยเรื่องคะแนนแกด p a ดค่ะ ิดลบจากปีที่แล้วสามารถเลือกคะหรือสาขานั้นได้หรือเปล่าคะเลือกได้ค่ะเราสามารถเลือกคะนไหนหรือสาขาไหนก็ได้เพราะว่าช่วงคะแนนที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ช่วงคะแนนเกณฑ์ขั้นต่ำค่ะแต่เป็นช่วงคะแนนของคนที่เข้าได้เมื่อปีที่แล้วให้เทียบได้ว่าเราควรจะทำได้เท่าไหรค่ค่ะเด็กซี่สามารถใช้คะแนนเกณฑ์แพลรอบไหนได้บ้างคะแกดแพลนมีอายุได้2ปีค่ะ ในใบรายงานผลสอบเนี่ยจะมีบอกอายุของคะแนนไว้ถ้าเกิดยังไม่หมดอายุคะแนนจะอยู่ในระบบของสทศจะใช้คะแนนที่สูงที่สุดค่ะถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าอายุของผลคะแนน,นยอยู่ตรงไหนสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.niets.or.th เลือกไปที่แกดแพดใส่รหัสผู้ใช้งานเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เลือกไปที่ผลสอบเลือกรอบที่เราเคยสอบจะมีบอกอายุของผลสอบอยู่ที่มุมด้านขวามือค่ะเรียนใส่สินแต่สอบแพทหนึ่งไว้แล้วคะแนนดีสามารถยืนแอดมิชชั่นคณะที่ใช้คะแนนแพทหนึ่งได้หรือไม่หรือจํากัดเฉพาะสายวิทย์ได้ค่ะถ้าเกิดคณะหรือสาขานั้นมไม่ได้กําหนดสายการเรียนเอาไว้น้องๆสามารถยื่นได้เลยค่ะแล้วคะแนนเจ็ดวิชาสามัญเอามาเทียบเป็นคะแนนแก็แพทได้หรือไม่ไม่ได้ค่ะเป็นคะแนนคนละส่วน 7วิชาสามาัญเนี่ยใช้ในรอบรับตรงเท่านั้นแต่แกดแพดเนี่ยใช้ได้ทั้งรับตรงและแอดมิชชั่นกลางไม่สามารถนำมาเทียบได้ค่ะใครที่สอบ7วิชาสามาัญแต่ไม่ได้สอบแกดแพดก็ไม่สามารถที่จะแอดมิชชั่นได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าขาดองค์ประกอบของคะแนนพี่คะคะแนนขั้นต่ำที่กำหนดในระเบียบการเป็นคะแนนหรือเป,เป็นเปอร์เซ็นต์คะเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยเราต้องนำเปอร์เซ็นต์มาคิดอีกทีหนึ่งนะคะเช่นกำหนดแพทเจไว้ที่50คือ50%เมื่อเทียบคะแนนก็คือ150คะแนนเต็ม300ค่ะ <S <S ตอนนี้พี่แป้งเชื่อว่าน้องๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการนำคะแนนมาใช้ในรอบแอดมิชชั่นกลางกันแล้วใครที่กลัวว่าระบบจะดึงมาถูกหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเลือกให้หรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะทางระบบจะดึงมาให้และน้องๆเนี่ยสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ค่ะ โดยในรอบ a อ m i s s i o n 57นี้จะเริ่มรับสมัคร15-22ถึง22มิถุนายน2557และให้น้องๆตรวจสอบคะแนนได้ในวันที่27-28ถึง28มิถุนายน2557ค่ะน้องๆสามารถทักทวงคะแนนได้นะคะถ้าเกิดไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นรอบการสมัครหรือว่าคะแนนไม่ตรงกับตามที่สอสสประกาศไว้ค่ะ เอาละค่ะใครที่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำก็อย่าลืมหากิจกรรมยามว่างทำย่างซีกับตันแบรนด์ Admission r e a t y กันนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งขอตัวก่อนคราวหน้าจะมีอะไรมาฝากน้องๆก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะและทั้งหมดก็เป็นคลิปบรรยากาศของเราในวันนี้นะครับแล้วกลับมาติดตามแบรนด์ Admission r e ู l t y ได้ใหม่ในวันสุขหน้า ใครที่รอผลรับตรงจุลาก็ขอให้ได้ฟังข่าวดีทุกคนนะครับส่วนกับตันไอซ์และกับตันไวท์ที่สมัครรับตรงจุลในรอบนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ